สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับพบกับเรานะครับ ช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม นะครับสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็หลังจากเมื่อคืนนะครับฝนตกนะครับ ผม เช้านี้ทำอะไรนิวกิ๊ก พอควานอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ให้ถูต้นไม้ไม่ยอมถูนะครับ ดูทำอะไรนี่โอ้สวัสดีค่ะกันเร็วยัง ยังเร็ว ยัง ยังเร็ว สวัสดีค่ะน้อย ยัง ครับดูอาบน้ำเสร็จนะครับเมื่อกี้นะพ่อควานเดินเข้าไปบ้านแป๊บเดียวนะครับ กลับมาทำอะไรนี่ขุดสระน้อยซะแล้วนะครับ โอ้ชอบเหลือเกินนะครับ ดูนะครับ เลี้ยงปลาเลยไหมนี่ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลยไหมดู อาบน้ำเสร็จเมื่อตะกี้นะครับปล่อยให้ถูต้นไม้ไม่ยอมถูนะครับ ดูก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ถูเร็วถูเร็วเดี๋ยวพ่ออาบน้ำใหม่เร็ว เพราะว่าในบ้านนะครับ เมื่อคืนฝนก็สาดนะครับ ก็แฉะนะครับ ไม่มี ที่น่าให้ขุดดินเล่นนะครับ หลังจากสั่งดินก็ รถขนดินก็วิ่งไม่ได้นะครับฝนตกสามสี่วันแล้วนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ บ้านของน้องนะครับ ก็ แฉะบ้างนะครับ ผมเมื่อคืนฝนสาดมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่พ่อควานก็เลยให้ถูต้นไม้นะครับ แล้วก็อาบน้ำให้นะครับ เลยไม่ยอมอาบนะครับ อาบอยู่นะครับ แต่ว่า จะเอาตัวเอาโคลนนะครับ ขึ้นตัวเหมือนเดิมนะครับ ดูขุดขุดได้ประมาณเกือบยี่สิบเมตรเอสิบยี่สิบเซนนะครับ นี่นะครับ ลงไว้เกือบครึ่งครึ่งเข่าเลยนะครับนี่ วันนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะตกอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็แดดออกอย่างนี้นะครับ ถูเร็วถูถูถูเร็ว ถูเร็ว สงสัยถูเบื่อแล้วเสาร์นี้นะครับ ถอยเร็ว ถอยถอยถอย ถูก่อนเร็ว ถูเพื่อเอา ใครนะคลิปใครขี้ใครนะครับ ออกบ้างนะครับ ผมนะครับ ก็จะมีเสานะครับ ประจำตัวนะครับ หรือว่าเสาประจำบ้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับ ก็จะอาบน้ำให้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าบ้านนะครับ ผมนะครับแดดออกแล้วนะครับ ถูเร็วถู นางเป็นช้างชอบเล่นดินมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเชือกอื่นๆเขาไม่ค่อยจะเล่นเหมือนเรานะครับ แต่ว่า ของเรานี่ถ้าลงดินกองใหม่หรือว่าดิน ที่มาใหม่ๆจะขุดนะครับ จะขุดมากชอบขุดนะครับ ฤดูนี้ลูกกิ๊กก็นอนในบ้านหลายคืนแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนะครับ ตอนเย็นนะครับ นอนในบ้านเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ผม ถูเร็วถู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 เร็ว ถูเร็ว นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังบ้านน้องกิ๊กนะครับ ผม หลังจาก ฟ้าฝนตกแล้วก็พามาอาบน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แน่ๆขุดได้แล้วขุดบ่อใหม่แล้วไปขุดบ่อเดิมเลย ถูไป หาเล่นให้อิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอาบน้ำทีเดียวเลยนะครับ ดูดูมองไม่เห็นลูกตาแล้วนะครับดูครับ เร็ว ครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกด้วยนะครับผมดูดูดูเดี๋ยวพ่อควานนะครับขออนุญาตอาบน้ำให้เสร็จนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ถอยเร็ว ถูไปก่อนเร็ว นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องน้องด้วยนะครับถอยถอยเร็ว ครับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถอยเร็วถอยถอย ครับคลิปนี้ นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ